สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเนาะ สวัสดีทุกท่าน มึงเป็นนักกฎหมายภาษาอะไร มึงไปบูลลี่เขาทำไม ใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องของมึงเลยนะ เสือกทุกเรื่องครับผม เสือกทุกเรื่องนะ เพราะอะไรครับ เถียงเขาไม่สู้ เขาพูดเรื่องข้อกฎหมายไม่สู้เขา นะครับ ก็มีความแค้น มีอคตินะ ออกมาพูดเรื่องอะไรครับ ว่าเขาทิ้งลูกทิ้งผัวไป ไปมีสามีใหม่ รักความสบาย นั่น พี่น้อง FC แล้วมึงเอามาพูดทำไม <laughs> มึงเอามาพูดทำไมนะ มึงไปบูลลี่เขา แต่มึงไม่ดูหนังหน้ามึงนะ นะครับ ใช่ไหม เพราะเขาตอกกลับจะเป็นจะตายทีนี้นะ นะครับ มึงไปดูที่ผลงานมึงก่อนนะ เพราะเขาพูดมาแต่รับไม่ได้ครับพี่น้อง FC <laughs> รับไม่ได้ครับพี่น้อง FC นี่แหละครับ ปากบอกว่ามาให้ความรู้ทางด้านข้อกฎหมาย มันข้อกฎหมายเรื่องไหนครับ มาให้ความรู้ข้อกฎหมายเรื่องไหน กูถามมึง <laughs> มาให้กฎหมายเรื่องอะไร กูถามมึงหน่อย ครับ เป็นเรื่องส่วนตัวเขา ไปเสือกเรื่องของคนอื่น เวร มันบอกว่ามาให้ความรู้ข้อกฎหมายครับ <laughs> กฎหมายตรงไหน กูถามมึง ใครบ้างไม่อยากสบาย <laughs> แม้กระทั่งตัวมึงนะ แม้กระทั่งตัวมึงนะ การที่ไปทำนะพี่น้อง FC นะ ที่โคลงโคราชนะครับนะ เลข 6 หลักนะครับ พี่น้อง FC เลข 6 หลักนะ ก็เลยวิ่งแจ้นไปนะครับ พี่น้อง วิ่งแจ้นไปนะ นะครับ วิ่งแจ้นไปนะครับ ไม่ใช่ 10 บาทนะครับ เลข 6 หลักนะครับ พี่น้อง FC ก็เลยวิ่งแจ้นไปนะครับ แล้ววันที่ 19 มึงจะไปหรือเปล่า วันที่ 19 นั่นนะ กูจะเอาไปให้มึงดูนะ กูจะให้มึงดูนะ ตอนนี้ก็ไม่กล้าพูดอะไรพี่น้อง FC กูรู้นิสัยมึงดีนะ ถ้ามึงไม่ผิดนะ มึงออกมาตอบโต้กูแล้ว มึงมาดูแล้วนะ ใครๆ ก็ไม่เชื่อมึงแล้ว ตอนนี้ใครไม่เชื่อมึงแล้วนะ ขนาดกูท้าให้มึงออกมาดู มึงยังไม่มาเลย มึงยังไม่มาเลย หมาพันธุ์หยังคือบ่มีขน หมาขี้เฮื้อนครับ <laughs> เจ้าฮู้จักบ่หมาขี้เฮื้อน มันก็บ่มีขนเนาะ <laughs> นะครับ ถ้ามันไม่ผิด มันมาดูแล้วครับพี่น้องเอฟซี ไร้สาระ ไม่มีสาระอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> โอ๊ย ตายแล้วนะครับพี่น้องเอฟซีนะ แม้กระทั่งผู้หญิง ผู้หญิงมันยังไปบูลลี่เขาเลยนะ ไปบูลลี่เขาเลยนะ หน้าที่การงานมึงก็ดีนะ หน้าที่การงานมึงก็ดี ก็มึงเป็นนักกฎหมายด้วยใช่ไหม แต่ยังมาพูดแบบนี้ แต่ปากมึงบอกว่าไม่ให้ความรู้ทางด้านกฎหมาย มึงเอามาให้ความรู้แบบไหนนะ ให้ความรู้กฎหมายยังไม่เทียบเท่าเขาเลยนะ ไม่รู้มันมาให้แบบไหนนะครับพี่น้องเอฟซี กูก็ยังงงกับมึงอยู่ <laughs> นะ มึงว่างขนาดนั้นเลยหรือนะ ไหนบอกว่ามีงานเยอะงานแยะจังเลยนะ มึงทำไปถึงไหนแล้วนั่นนะ บอก ที่ที่มึงทำน่ะมีใบอะไรหรือเปล่า <laughs> บทบ 5 พูดยังไง <laughs> บอก นะ อย่าไปโทษ อย่าไปโทษลูกความอีกนะ มึงอย่าไปโทษเขานะ มึงอย่าว่าอันเขาให้ข้อมูลไม่หมดนะ อย่าไปบอกว่าเขาให้อันเอกสารเก่าๆ เอกสารเน่าๆ นะ <laughs> มึงอย่าไปพูดนะ เขาตบปากมึงนะ <laughs> มึงอย่าใช้นิสัยเดิมนะ เข้าใจไหม มึงอย่าไปใช้นิสัยเดิมๆ นะ กูจะบอกให้นะ มึงอย่าเล่นมุกเดิมๆ นะ <laughs> หัวโตแต่สมองมีนิดเดียว โอ้ย ครับพี่น้องเอฟซี อวดรู้อวดเก่ง พี่น้องเอฟซี รู้ไปหมดทุกเรื่องครับ อวดเก่ง อวดรู้ โง่แต่อวดฉลาดนะครับพี่น้องเอฟซี คนเขาเก่งเขาไม่พูดอะไรเยอะหรอกครับนะ มีแต่คนโง่แหละครับนะ อวดฉลาดครับพี่น้องเอฟซี นะครับ ก็มีอยู่ครับ เขาตาบอดนั่นนะ ก็ยังว่า 30,000 ก็เงียบกริบ <laughs> ไปยืมเงินกับจารย์ไหลอีก บัดนี้ไปให้จ้างบักห่านี่ <laughs> ไปยืมเงินจารย์ไหลอีก เงินขายงัวอีก เงียบกริบ <laughs> อยากไปทำคดีให้เขา วิ่งแจ้นไปถึงอุบลครับพี่น้องเอฟซี บักไหลบอกว่า นี่มาอยู่ข้างล่างกับผมก็ได้ ไม่อยากให้ไปรบกวนทนายผม <laughs> <laughs> ผมเลี้ยงเอง ผมเลี้ยงเอง เสนแหลนไปกับเขาครับ เสนแหลนไปกับเขาครับ วันที่ขึ้นศาลอุบลครับ คดีบักไหล บักห่านี่ก็ไปกับเขา พี่น้องเอฟซี เมียนึ่งข้าวตำแจ่วให้ <laughs> พี่กิฟซ่านะครับ บักนี้ก็ไปกับเขา อยากไปยุ่งหน้าดางกับเขา <laughs> ไม่ต้องไปยุ่งกับทนายผมครับ อาจารย์ไหล มาอยู่ข้างล่างกับผมเลยครับ ผมจะเลี้ยงข้าวเอง <laughs> โอ้ยเนาะ มึงอยากทำให้เขาใช่ไหม มึงยังเสนแหลนไป โอ้ย ตายแล้วครับ <laughs> เขาไม่จ้างมึง มึงก็ยังเสนแหลนไปเนาะ <laughs> เขาดูแล้วนั่นน่ะนะ อีหยวกเนาจ้างมึงไหม ไม่จ้างมึง <laughs> เพราะอะไร เขาดูที่ฝีมือ เขาดูที่ผลงานนะ เออ ใช่ไหม มึงได้แต่ขี้คุยนั่นแหละ <laughs> มีแต่คนไม่รู้แหละไปจ้างมึง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นใครนะ เออ นะ มีแต่คนไม่รู้นั่นแหละนะ เออ นะครับ พี่น้องเอฟซี งานที่ได้มานี่ก็ไม่รู้ใครเอามาให้มันนะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เออ ยังไม่รู้เหรอว่ามันจะเสียมึง <laughs> ถ้าหางานนี้ไม่มัน ถ้ามันราบคาบอีก ซวยนะ คนอื่นไม่มีแล้วหรือนะ คิดดูนะครับ ถ้าอีนี่จ้างแล้วนะ อีหยวกเนาจ้างแล้ว มันไม่เป็นเอ็น มันไม่เอ็นนะ ขนาดคดีเล็กๆน้อยๆ มันยังดึงขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับ นะ เออ มันยังดึงขึ้นไป มันบอกว่า ให้ข้อมูลผมไม่หมดครับ ผมก็เลยไม่รู้ครับ <laughs> มันออกมาแก้ตัวแบบนี้ โอ้ย มึงนี่เนาะ <laughs> เออ นะครับนะ มันจำนนด้วยหลักฐานครับพี่น้องเอฟซีนะ